ทางสิลอง
สบายดีเอฟ ซี สุขุสุคน
นี่วะ
เมื่อนี้เฮาลงมาห้วยเด้อเนาะทองไปไปย่างไป
สบายดีจ้าปะลุง
ลงห้วยมาแย่ไข่มดแดงกันแย่ไข่มดเบิ่งเด้อมันสิมีไข่บ่ ลงมาห้วยพี่แหละ เอาให้น้องพร
ถอดออกคุยนั่งนอน
พาแย่ ย่างไปไปห้องเลย
จะไปยืนตากหมดนั่นวะมาแล้วแม่
เออ แม่น ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
แง่นี่
นี่บ่เนาะป้าตัวเบิ่งเบิ่ง
ได้อยู่บ่ดิ
ไข่บ่ไข่บ่ท้องเบิ่งเด้อ
โอ
ใส่
้
ใส่เบิ่ง บ่มี
ได้ไข่ฮี่น้อยเดียวนึง
ไข่รีบน้อยเดียวหนึ่งโอ้
อย่ามัน
บ่หันใหญ่
อย่ามันอย่าหน่อยรออีกก่อนเนาะ
มาเป็นเรื่องหัน
เดี๋ยว
ไปไป
ใกล้ดอก
ได้ทางนะเบิ้งสิลอง
ไป
ลอง
ไปนี่ ห้องห้างห้าง
เออฮะเด้พรเออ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 
สามห้าง
หลายอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ลองเออลองมึงดูหังนะ
สาม
จับจับนี่
จับแม่ท้องหักออกให้แล้วแน่
เอากระตามานะแม่เอ้ย มันสวดมันลง ลงไปเบิ่งลูก นี่
ไปรีบโล
เบิ่ง
ได้แต่ไข่รีบ
เริ่ม
ไข่รีบแล้วเอาหางใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
อย่ามัน เออได้แต่ไข่รีบก่อนเออเออเอาเอา
มันไปตามกกไม้ได้
มันยังบ่ทันอัน
สองห้างได้ห้างกันได้พร เออ
เอาไว้อยู่ไว้วะ
ลองแย่ลองมึง
แล้ว
เขาแย่คือไข่ตึงๆเนาะปะปะน้ำไรกะ
เอาหางยืด
เออไปไปไปท้อง ย่างไปพี่น้องไป
เขาหาแล้วเลยเรา
นี่
เขาข้ามห้วยอันนี้
โอ้ห้างเรื่องตายเลย
ไป
อ่าตัวน้องพรขึ้นไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ ว้าลมเย็นอะไร คักอะไรเนาะ ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เสียงลมเด้อหวานหวานนะ
เพลงเขาไปอยู่
พรไปแย่ แม่เมื่อหันห่านบ่ ห้างบ่พร ห้างห้างไปเบิ่งใบไม้
เออเห็นแล้ว ป้าบักลงมาเอาขอได้
ไปน่ะแม่ย่างนะแม่ ไปแย่ไข่หมดน้ำกันเนาะทุกคนเนาะ
ทางบุเดงกกยอม
แม่นแลได้อยู่เลยนะ
นั่นไงบ่
อ๋อหางบักใหญ่เลยบัดนี้ โอ้หางใหญ่แล้วทุกคนเด้อ
เจอข้างๆ
เฮ้ยอ่ะเอ้ยครบกู
นี่แม่อยู่ แม่ลายบ่ลาย
โอ้ย ลายไปกูไหวแล้ว ทางเหนือลมดีกว่า ไหว โอ้ยจะได้ห้างเทิงไหนเดี๋ยววะ
บ่ได้เนาะพอเนาะ
เดี๋ยวฮะ
พันลงบ่
ฮะ
ห่านลงบ่
ห้างมันสิผ้ามันบ่มี
เด้ผ้าเฮาเนี่ย
เจ้าบ่ถือผ้าเข้าเข้ามา ผ้าแล้วมันยังบ่อยากไหว
ปะปะ ปะปะห้างใหม่ก็ได้ปะ
เนาะ
ห้างบักใหญ่เด้อบัดนี้เด้อข้อห้างใหญ่ละทุกคนน่ะ
เขาไปเลือกเขาได้ดอกไปหน่อย
ป้าห้างใหญ่อะไร เออคือสิมีไข่อยู่
เบิ่งเด้อมีอยู่บ่ไข่มันนะ
นี่นี่รับรองไหม ห้างมันได้เฉพาะห้างบ่น่ะ
น้องพรหาอยู่หากินโอเคอยู่ดอกพี่น้องเรื่องหากิน โอนห้างบักใหญ่แล้ววะเอาเขาลงเบิ้ง
ไม่สัตว์ไม่ไม่ค่ะเมื่อได้พร
หมดแดงครบหมดเลยพี่น้อง
หน่อยที่คะแนนเนาะ
ปล่อยกันหมดแดงครบข่อยหมดเลย ไม่อะไรสูงๆเนาะไม่แต่ตัวนั้นเนาะ
ไม่แดงนี่
เออไปแปะเถาพรนะไม่หัง
มันน้อยโพด
มันอ่อนเนาะ
ตัดกันทาง
มันลงเลยบ่ แง่อยู่แล้วพี่น้องแง่ กำลังแง่ก่อน ไปหาแง่ไข่มดแดงเปิดมา กกหว่าเด้อมันหมักอยู่เนาะ
กกว่ากกติ้ว
อืม
กกนมน้อย
อืมเคาะเบิ่งดู
เบิ่งดู
เบิ่ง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 ดูเบิ่งดู เบิ่งกระตะเฮ้ยเออ
โอ้มีไม่น้อยบ้า
ปลามีไข่ไข่ไข่
เขียบต้องเบิ่งดูทอง
มีไข่มีไข่
ไม่น้อยนี่นี่เบิ่งนี่
ใส่ใส่ใส่ ปลา ได้หลายได้หลายได้หลายปลาใหญ่มันเหี่ยได้ ไข่หลายอะไรอันนี้ มันเป็นไข่แหละพี่น้อง
เจ้าถือทงยางมานำ
ได้หลายเติบได้จ้าทุกคนเด้อ
เบิ่งก็ขุมันนำแต่ไข่เนาะเรื่องนี้
เออ เออ ท้องก็ไปถือขู่ดำๆนะมาเนาะท้องเนาะ มันมีข้าวแป้งข้าวเปิ้งน้ำเนาะ บุป่าพี่น้องไป บุป่าบุดงไปก่อนเด้อ มันครบกัน
เออเจอ
หมดแดงครบหมดแดงเต็มเลยว้าหมดแดงท้อง ไปทำแม่ ย่างทำแม่มันจะไปถ่ายยังนี่
บ่ได้ขายของบ่ได้แง่อยู่ได้
หมดครบ
ของบ่แม่นจับไม้ให้ซื้อได้
เบิ่งหังเบิ่งหังได้หลายเติบแล้วพอแกงเลยทำนี่โอ้ย
ใหญ่ก็พอแล้วนะ
แต่ก็มันเช้า
ใช่ยามัน วงโน้นนี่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 ห้องกกนะบ่มีบ่น่ะ ใบละลายนี่ป้าพี่น้องในธรรมชาติค่ะก็เลย ป้าผักขะเมกป้าผักขะเมกหลาย
พอนไม่กับพอนเนี่ย
ไม่
หลายเนาะ หมดครบข่อยละ
แม่แก
นี่บ่พร ห่มหรือมามาท้องมาห่มพี่ ป้าจ้ะบุปาก
ไม่ได้หนึ่งเล็กนั่นเนาะ
ฮะ พักขมกหลายๆเนาะนี่เนาะ
นี่
ฮ่าจ้ะ
นี่นี่
โกโกโกตายรถตายรถบัดนี้พบไปหมดแหละ
เย็นนะแม่น้อย
ฮ่าจ้ะ ก็ก้อนหน่อไม้เนาะตอกอยู่นั่นนี่ ทั้งปุ๊บทั้งหมวก มีปุ๊บเออ อ้าไปยืนทั้งหมดใช้นี่สู นี่ พี่ อันนาอีท้องมันเข่าหดขากูแล้วอีแม่ทุนหัว ไปปะ นี่สิ แล้วยังนี่เขียดได้เนาะท้องเนาะเขามาหาเขียดเนาะ หุ่นก็ท้องเขาเห็นเลย เนาะท้องนี่
กระตูดเป็นนะคะกระตูดเป็นแนมกันแล้ว
เออกระตุกเขาได้บ่พรบ่ หน้าเขาบ่พรนั่นนี่
พาแบะ ย่างมาปีใด
ไปใส่เลยโอ้โหพอไปใหญ่เลยปะได้อีกห้างหนึ่งแล้ว หมดครบก็ต้อง เป็นห่วยนางนอนเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้เด้อ ก็อีกห้างหนึ่งเลยเด้อนี่ คนก็ย่านหมดกัดพี่น้องเลย เออป้าพ่อเลยฮะ หมดใหญ่ สองห้างผู้เนาะป้าโต อ่าไข่มัน มีอยู่พอเลยได้อยู่ดอกนี่ป้าคุลงยาวๆ
ไว้หยุดก่อน ได้จะเอาขึ้น อุ้ยยัง ยังต่อยอีก
โอ้หลายอะไร เอาลงเลยเอาลงเลย
จะว่าจังหั่งน่ะถึง
สองห้างสามห้าง หลายป่ะพร
พอได้อยู่ ไม้แดง
หมดมันครบถพรพี่น้อง
ไม่เถอะ
ป้าป้าหลายอีหลี เพิ่มขึ้นหลายหลายหลายพี่น้อง
อันหนึ่ง
เอาแย่อีกซะ
ที่ได้พลายเจอ หอยอีกห่อก็ไม่ได้แล้ว
นี่บาท
โอ้ น้ำธรรมชาติพี่น้องลมแห้งอะไรป้าลม ป้าเย็นเย็น ลมเย็นเย็น ไป ไปไปไป เอารถเล็ดเอารถนะเล็ดเอาหลายๆรถ อันนั้นเป็นงารถ พี่น้อง พ่ออีกแล้ววะ โอ้ยไข่มันบ่เหี่ยบ่เนาะ บ่พอเลยบ่พอ
กิ้วไม่น้อยอีกแล้ว
เอากับว่าพ่ออีกห้างหนึ่งแล้วน้องพรว่ะคอยได้มันเหี่ยได้พรเลย
ตั้งไว้เป็นนักหล่อยังต่ำนี้
แม่นแหละ
นักมาออกโอ้นักเติบ
หลายบ่ มีบ่ไข่มันน่ะ
โอ้ นี่ครับบอล แล้ว
พออีกแล้วพออีกแล้ว พอโอเค
เบาเบา เบาเบา
ไปกันพี่น้อง หลายเติบเลยพี่น้องเด้อไปหมดได้หลายเลย คอยว่าสิพ่อแล้วพ่อว่าเอาอีกเอาอีกอ้อมน้องรถเพิ่นว่าเอา อ้อมน้องอ้อมน้องว่ะ ไปท้องย่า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 ง ออกเด้อท้อง
นี่ทางเล่นนักบ่ล่ะ
นักบ่พร
จนแล้วค่ะ
หลายเนาะ ปล่อยมันเหี่ยได้เหรอเด้เด้เด้ ออกได้ทอง ยืนมามอเออหันเด้
จับหางล่นลงเรียบร้อย
เออ อ๋อรอพูดแล้วออกเมื่อเลยเนาะ
เลาะกลับได้เลย
เลี้ยงห้องนี้ได้พร
เลาะกลับได้ไหน
เออรอกลับรอกลับพี่น้องไปบัดนี้ไป เดี๋ยวได้หน่อยได้แล้วจังสิเมื่อเบิ่งกันอยู่เพื่อนอีกเด้อ
นะ
โอ้ย เอาแล้ว
เบิ่งคือสินะ
เดี๋ยวมันไข่มดแดงที่อ่ะ
เบิ่งคือสินะ
นักลูกเอาบ่ได้
อืม เมื่อกันพี่น้องบัดนี้
เอาบ่ได้
มันต่อยได้เลยเนาะ
คือสิได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ
อู้สองห้างไม่น้อย
ถ้าได้หลายเด้อพี่น้องเด้อห้าง
สามห้าง
สี่ห้างนะ
ไปหาแย่ไข่มดแดงโอ้ยกบกูแล้วตายแล้ว
มันบอกว่า
โอ้ยเนาะ อยู่ห้องเพลงมันกัดเลยเนาะพอเนาะ โอ้ยคันเด้ ไปได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
นักกระตา
นักกระตาเลยพอนว่ะ ได้เรื่องเว้ยน้องพรหาอยู่หากิน ได้เรื่องขัดขนาดเลย
เขาสั่งเขาหลายอยู่
บ่
เขาสั่งไข่มดแดง
หากบ่มีกระตาบ่พร
เขาสั่งขายเขาให้
ซื้อกระตาให้เด้อ
เขาสั่งไปขายกิโล
โอ้ยมันสิสิได้ฮอดเป็นโลบ่
เขาชื่อไปเขาเขาหลับ
หมดครบเฮาใด
เอาจำแห้งเอา
เออ เอาสำแห้งอยู่นะอย่านะพอแล้วสำนักกะ หลายแล้วค่อยก็
โอ้ย กินให้มันบ่พอท่าน
เออมันก็พอแล้วเรื่องพอ
ท่านเฮ็ดพอ
ไปกันบัดนี้โอ้หมากกระโดนพี่น้องนั่นนั่นหมากกระโดน อ่าเอาไม่หมากกระโดนมากินกับโอ้ยกับลาบนะท้อง หมากมันพี่น้องหมากกระโดนเป็นหมากเลย หักเอาหักเอาหลายๆรถนั่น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  อ่า พอแกงอยู่พอแกงอะไรแหละ แกงใส่ขี้เล็กพี่น้อง จะเที่ยวเมื่อไหร่บัดนี้ ไปไปพี่น้อง